เราคิดว่า space ของที่เนี่ยค่ะ มันค่อนข้างพิเศษอยู่แล้ว เราเลยตั้งคำถามว่า ความพอดีของ interior ค่ะ มันจะเป็นยังไง จุดเริ่มต้นของการออกแบบของบ้านนี้เลยเนี่ย ในตอนแรกทาง owner ค่ะ เขาได้มาให้โจทย์กับทางเราในเรื่องของ Mood and Tone แล้วก็ lifestyle ของทาง owner ที่แบบค่อนข้างชัดเจนพอสมควรเลย ด้วยด้วย keyword สามคำที่ที่ลูกค้าให้มาเลยตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็จะเป็นคำว่าขาวไม้แล้วก็แฟชั่น ในตอนที่เราได้มาเห็นบ้านหลังนี้ค่ะ เรารู้สึกว่า จุดสำคัญอย่างหนึ่งที่ที่มากกว่า Mood and Tone อ่ะมันคือการวาง planning เพราะว่าบริบทของ Architecture ของโครงการภูริภูรีหลังนี้ค่ะ ใจใจหลักสำคัญของของ space บ้านหลังนี้เลยอ่ะก็คือ courtyard เราเลยรู้สึกว่าการวาง planning ให้ให้ออกให้ interior ออกมาได้ smooth ที่สุดอ่ะมันคือการ integrated แบบรวมระหว่างภายในกับภายนอกอ่ะให้มัน connect กันได้มากที่สุด
คือจริงๆตอนที่ ตอนที่ตัดสินใจมาซื้อบ้านหลังเนี้ยครับคือ คือเราเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บแล้วเห็น เห็นพื้นที่ของบ้านที่เป็น space โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ มันมหัศจรรย์มากสำหรับเราคือคือแค่เห็นแค่ space อะเราก็รู้สึก ชอบมากๆแล้วแล้วเราแทบจะแบบไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรมากมายในบ้านหลังนี้คือตอนนั้นนะที่เรา brief กับคุณแอม brief กับ interior เนี่ยก็คือบอกคุณแอมว่า ความชอบของนัทอะ นัทอยากได้อะไรที่แบบโล่งๆ space แบบกว้างๆ chill ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านัทอาจจะมีความชอบ คือนัทเป็นคนขี้เบื่อ ไม่อยากได้อะไรที่ที่ทำแล้วมันจะแบบแฟชั่นจ๋ามากแบบเหมือนมันจะไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนัทก็อยากได้อะไรที่มันจะค่อนข้างที่คลาสสิกหน่อย timeless หน่อยคือจริงๆแล้วอะนัทอะชอบดูแบบพวกเซเลบฝรั่งแบบที่บ้านตามนิวยอร์กอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่คือนิวยอร์กมันจะมีความเอ่อมีเสน่ห์ของมันเพราะว่ามันจะเป็นตึกเก่าตึกคลาสสิกแต่บ้านเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะดูโมโม modern อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยบอกว่าเออพยายามเอาความคลาสสิกเข้ามาเล็กๆน้อยๆก็พอคุณแอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะได้แบบ เอ่อพวกบัวพวกอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาในบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วภาพกว้างๆเลยอ่ะมันก็คือเป็น space โล่งๆแล้วนัทก็จะ built-in น้อยมากๆมันก็เลยมาในรูปแบบนี้
ตั้งแต่ชั้นล่างเลยที่เป็นในส่วนของ dining area ค่ะ เราไม่ได้ปิดกั้น space เลย เราทำพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งให้ให้ทั้งหลังบ้านก็คือ take view สวน แล้วก็บริเวณ dining ตรง pantry bar ค่ะ ก็ connect กับตัว courtyard เชื่อม space เปิดประตูเชื่อมกันไปได้เลยอะค่ะ รวมถึง living area เนี่ยเราไม่ได้ถ้าถ้าสังเกตดีๆ คือโซฟาเรา บิดมุมให้นั่ง take view มาที่ courtyard ไม่ได้หันไปตรงทีวีโดยตรง ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มองว่าแบบด้วยความที่จุดเด่นของบ้านมันคือ courtyard อะค่ะ เราเลยพยายามจะ connect ในทุกๆส่วนของห้องให้ให้ได้สัมผัสกับตรง courtyard ได้มากที่สุดอะค่ะ รวมถึงการดีไซน์ในส่วนของห้องนอน master ด้วยค่ะ ในส่วนนี้เรามีการปรับแก้หน้าต่าง ก็คือโครงการเนี่ยเขาจะให้มาเป็น frame ที่ค่อนข้างเป็นระแนงซี่ๆอะค่ะ มันทำให้แบบ เอ่อภาพในการมองเห็นกรอบของ courtyard มันถูกบังสายตาไปค่อนข้างเยอะ เราเลยดีไซน์ในส่วนของเปลี่ยน frame อลูมิเนียม แล้วก็ ในส่วนของการกั้นห้อง walk-in closet เนี่ย เราจะทำยังไงให้พื้นที่ทั้งสองห้องเนี้ยมันยังมีความรู้สึกว่าต่อให้เรากั้นห้องไปแล้วอะค่ะ มันจะเชื่อม space มาเห็นที่ต้นไม้ใจกลาง courtyard เลย รวมถึง ห้องนอนชั้น สาม ที่เราก็มีการปรับ เอ่อพื้นที่ทาง owner เขาอยากรวมเป็นห้องเดียว เราเลยเราเลยมีการเหมือนแบ่ง space เป็น walk-in closet ห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนห้องหนึ่งโดยที่เราก็ยังคง concept ที่ว่าทำยังไงให้ห้องเนี้ยได้เอ่อ มีความเชื่อมโยงกับ courtyard การเลือกใช้วัสดุที่เป็นโจทย์ที่ทาง owner ให้ไว้ตั้งแต่แรกเลย ไม่ว่าจะเป็นขาวไม้แล้วก็แฟชั่น ที่เราจะสามารถมาเล่นได้ในในส่วนของ interior เรามองว่าการใช้หินเนี่ยเข้ามาแล้วเลือกใช้หินที่มีความเป็นเส้นลวดลายเยอะๆ อย่างเช่น Arabescato อะค่ะ มันทำให้ดูเป็นแบบ เอ่อถ่ายทอดตัวตนของลูกค้าออกมา ได้ แล้วก็การเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นดีไซน์ชิคๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาตัดกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ที่ที่มีความอบอุ่นของบ้านอยู่แล้วอะค่ะ คือไม้ที่เราเลือกใช้ในส่วนของงานเฟอร์อะค่ะ เราจะใช้เป็นไม้สักเกือบทั้งหมดเลยที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของบ้านนะคะ คือให้ตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามีความ timeless ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มีความเป็นแฟชั่นเนี่ย คือหมุนเวียนเปลี่ยนได้ตลอด ซึ่งจริงๆแล้ว lifestyle owner ค่ะ เขาเบื่อเฟอร์นิเจอร์ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้การดีไซน์ของเราเนี่ย ไม่ได้ built-in เยอะจนเกินไป บ้านหลังเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของทาง owner จริงๆ เพราะว่าพอเขาเข้ามาใช้ชีวิตอยู่แล้วเนี่ย มันมีการ เสริมแต่งเฟอร์นิเจอร์จัด prop ด้วย lifestyle ของ owner เองเลยอะค่ะ มันทำให้แบบบ้านมันดูมีชีวิตขึ้นเยอะแล้วก็ดูมีสไตล์ character ของเขาอย่างชัดเจนค่ะ
จริงๆจริงๆอ่ะบ้านหลังเนี้ยนัทก็แทบจะชอบทุกโซนเลยแต่ว่าโซนที่นัทอยู่มากที่สุดอ่ะก็คือโซนที่นัทนั่งอยู่ตรงนี้แหละมันจะเป็นโซนที่กึ่งกึ่ง มันเป็น semi outdoor อะครับ จะกึ่งว่าแบบจะไม่ได้ outdoor จ๋า แต่ก็จะไม่ได้ไม่ได้ indoor ไปเลยอะไรขนาดนั้น ซึ่งตรงเนี้ยนัดอยู่ทั้งวันน่ะนัดไม่ต้องเปิดแอร์เลย มีพัดลมตัวเดียว อยู่ตรงนี้แล้วนัดก็นั่งทำงาน นั่งกินกาแฟ นั่งแบบ ดู TikTok เล่น Facebook ทำโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ตรงเนี้ยแทบจะ วันหนึ่งนะอยู่ตรงเนี้ยประมาณเกินครึ่งวันอะใช่ ก็น่าจะเป็นโซนที่นัดรักมากมากที่สุดแหละ ถ้าสังเกตก็คือจะมีที่นั่งตรงเนี้ยเยอะมาก มีทั้งเก้าอี้นี้ มีเบาะนี้ มีเบาะตรงนั้นอีก เพราะว่าเราใช้ชีวิตกันตรงเนี้ยเยอะมากๆครับของบ้านอืม ด้วย space ของบ้านหลังเนี้ยมันเหมือน มันเหมือนแบบกึ่งกึ่งบังคับให้เราอะต้องปลูกต้นไม้เยอะอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอเริ่มพอเริ่มปลูกต้นไม้เริ่มเริ่ม เริ่มอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอะทำให้นัทอะเหมือน เหมือนกลายเป็นหลงรักธรรมชาติ แล้วกลายเป็นว่าการที่อยู่บ้านหลังเนี้ยพอเข้ามาอยู่ปุ๊บเราอยู่ใจกลางกรุงเทพแบบเนี้ยก็ก็จริงแต่ว่า นัทจะรู้สึกเหมือนนัทอะได้พักผ่อนอยู่แบบบ้านตากอากาศ ต่างจังหวัดตลอดเวลาเลยอะแล้วมันเป็นอะไรที่ คือมัน beyond ความสุขที่นัทเคยคิดไว้ก่อนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ไว้เยอะมาก ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในมากๆว่าคือเรามีความสุขมากๆในการที่เข้ามาอยู่ใช่ไม่มีอะไรแบบที่เรารู้สึกว่ามันติดขัดเลยครับ
ในความพอดีที่เราได้ออกแบบไว้อะค่ะ มันยังคงมีที่ว่างเนี่ยให้เจ้าของบ้านได้เข้ามาเติมเต็มในพื้นที่แห่งนี้อีกอะค่ะ